สวัสดีครับ ผมดีเจดานุเกอร์นะครับ ก็วันนี้มาที่งานศูนย์หนังสือนะครับ โอ้ยผู้คน
สัปดาห์หนังสือ
เอ้ยจำได้ครับโอ้ย้
โอ ย
แหลงไม่ถูก
โอ้ดำปุกปิก
<laughs> ดำมุดปิ๊กเลย โอ้ยคนเยอะมากนี่ โอ้ยเล่เล่ดูไกลๆนี่คนเยอะมากนี่โอ้ยคนตายไหมพี่
คนตาย
คนตายคนจังหวัดไหน
นึกก่อน
นึกก่อนนึกก่อนจังหวัดนึกก่อนอำเภอนึกไม่ออก นี่คือช่วงแรกหรือช่วงท้ายครับ
นี่เปิดรายการ
อ๋อเปิดรายการเหรอครับโอ้ยงานของเรานะครับ ดีมากๆนะครับ นี่คือช่วงแรกยัง
ของใครนะ
ของอะไรนะ
ของเราไม่ใช่ของเราไอ้บ้าเรามาเที่ยว
อ๋อเรามาเที่ยวลืมนึกว่าจัดเอง ดูประชาชนสิครับวันนี้เขามางานสู้หนังสือกันนะครับ
สัปดาห์หนังสือ
อ๋อสัปดาห์หนังสือ เดินบันไดเนี่ยดีที่สุดแล้วปลอดภัย เห็นไหมเร็วกว่าด้วย2 วิเนี่ย
แต่หอบ
ใช่โอเคเลย แต่นี่คือการส่วนกันระหว่างคนเพิ่งมากับคนกำลังกลับ อยากรู้จริงๆพวกที่ซื้อเยอะๆเนี่ยมันอ่านทันไหม
When all alone in my chair, I just go about wishing. Wanna be strong, really wanna be trusted. When all alone in my bed, I just go about yearning.
เจอมันนี่แฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตไส้กรอก ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ต หนังสือเกี่ยวกับทำไส้กรอก
When all alone in my bed, I just go about yearning. Wanna be cool, I also wanna be like him.
ชื่อหมอเจ้าปาเชงอ่ะจังว่าจังไม่จังจุ้ยอ๋อจ้องจ่วยจู้
แปลด้วยครับ
แปลว่าจัวยังไม่ได้มางานนี้นะครับรอจัวอยู่
อ๋อ ซับไตเติลขึ้นไม่ทันเลยครับ
ให้ เดี๋ยวสิ 把心往上高，有在吗？是把给手，ดาดาดาอาจารย์เก่งดี อะกึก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  เชงดาเดบานเซกบาโน โดลาโมโจเนม อันเดบัน
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
เฮ้ยมี
อันนี้เท่าไหร่คะ
ครับเอาหนึ่งเล่มครับ
มีเปล่า
มีปากกาบ้าง
นี่ครับ
ครับโอ้ยเตรียมกันเลย
อ๋อต้องเตรียมไม้ด้วย
สนุกเกอร์ครับ
สนุกเกอร์
ตื่นเต้นมาก นี่วิดีโอเหรอ เจ๋งมาก
ขอบคุณครับที่ไม่ซื้อเทปผีซีดีเถื่อน
ไม่ได้ยื่นให้หรอกพี่ผมไม่เอาละ
เอ้ยยัง
เอ้ยเซ็นชื่อไปแล้วด้วย
โอ้
เล่มก่อนเห็นซีหลอกต่อแผ่นจากเรานี่
เออ
บ้า โอ้โหคุ้มมากเลยซีล็อก
โอ้โห
ซื้อเองยังดีเลย
ซีหลอกนี่ต้องมีเงินนิดหน่อยด้วยนะเนี่ย
แล้วซีล็อกสีด้วยนะข้างหน้า ครับนี่รับมอบนะครับรับมอบ
ขอบคุณครับอ้าวรับน้องให้พี่เขาครับ
อ๋อครับรับมอบ
จับเงินไม่ได้
เป็นมอ
ตบหนังสือ
อ๋อแบงค์20มีครับ
มันแรก500
มีแบงค์นะครับแล้วเราแบงค์500กลับมา
4 บาทได้
เนี่ยคุยกันแบบขำๆตลกเนียนเลย
อันนั้นไม่ได้ค้าขายแล้วอันนั้นเรียกว่ามูลนิธิ
มีโบมี4 บาทไหม
มีดิเขาก็มีเอามา 2 3 4อ่ะ
พอดีเลยดีกว่า
นี่ก็เป็นลูกค้ารายแรกของร้านนี้
เปิดอันนี้ดู
อ๋อตอนซื้อมาไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
เออ
หลังจากนั้น
เพราะฉะนั้นตึงตึง
อ๋อ
พี่เอ๊
อ้าว หลังจากที่พัดพรากกันไปนาน
หายไปหนึ่ง
อ๋อ จริง
เอ๊ะ
จริงๆมีหกเล่ม
รูปนี้รูปอะไรคะรูปนี้รูปอะไร
ใช่ไหม รูปรถถังครับ
แล้วคนนี้ใครคะ
ไม่รู้ว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
ดอกไม้ดอกไม้
ตอนแรกนึกว่าวาดโบค่ะ
อ๋อ คอมชมาก ป่ะโอเคไปต่อ
เย่
ผมผู้จัดการนะครับใครเกียรติทักษิณครับ อ่านเล่มนี้ครับ มานาตาลีครับช่วงนี้กำลังสวีทกับพลดอนไม่ค่อยซ้อมเลยบอกอ้างเจ็บมือ
ไม่เอา
ครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ มาเที่ยวเลย ฮะ ใช่เหรอ เย้ยงเดียว
เหตุด้วยเหตุผลแค่นี้
เอ้ย ได้แล้ว อะไรอ่ะ โอ้
เออมัน
จิมแคร์รี่ด้วย หน้าใสด้วยเหรอ มีอะไรแจกบ้างครับ อุ้ยมิว
จริงๆไม่ได้มาซื้อมา ขออย่างเดียว
I love music อันไหนครับเล่มไหนเล่มไหน โอ้ยเธอเกย์ด้วยว้ายอันนั้นแน่ อันนั้นแน่แน่นี่นะครับ ตัวจริงครับ
When all alone in my chair, I just go about wishing. Wanna be strong, really wanna be trusted. Ah. When all alone in my bed, I just go about yearning. Wanna be cool, I also wanna be like him. But that's not something I
พลูโตเล่มล่าสุด
เล่ม4ค่ะ ไม่ใช่เล่ม5
มีขายที่
ที่นี่
ที่ไหนครับอ๋อที่ศิริกิติ์
พี่แอนโกหกค่ะ พี่แอนบอกว่าเล่ม4ออกแล้วไม่จริงค่ะไม่เชื่อค่ะ
เรามาดูหน้าปกเล่ม4กันไหมครับทำหน้าดิหน้าเหี้ยม
ต้องโผล่ครึ่งเดียวเนี่ยครึ่งเดียวครึ่งหน้าครึ่งเดียว
เฮ้ย
เต็มใจอีกนะ
เอาให้พูดถึงน้องตาเหรอแต่น้องตาเนี่ย เอ๊ะ กำลังนึกอยู่กำลังนึก
จิ้มตรงไหนครับเมื่อกี้ ขออีกทีขออีกที
มีภาพช้าด้วยนะ
นั่นคือไอเอนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงมันเราพูดถึงน้องตายดีกว่า
ใช่เลยครับ ประหยัด
นั่นไอเอนะครับแต่นี่
ของน้องแล้วก็อาบน้ำแล้วนะ
เฮ้ยชุดเดิมนี่ว่า
ที่ฟันดูคราบดิดูคราบที่ฟันดิ
จิ๊ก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 เขามีสีเนี้ยอยู่8ตัว
เดี๋ยวน้องตาไปอาบน้ำห้องเอใช่ไหม
เอมาแล้วไป
อุ้ยเอมาแล้ว
ไปไปไป
เอมาแล้ว
เอมาไปวะ
เราไปที่ไหนอ่ะ
ไปไปไป เอาละครับแหมจะทำสกู๊ปปิดซะหน่อยนะครับมีน้องหนูนะครับไปไหนแล้ว แน่
เราจะเรียกมันมากระทืบ
เกรียนนะครับเจอได้ทุกที่ครับบนโลกนี้ นะครับ และนี่คือหนังสือที่ได้นะครับจากศูนย์หนังสือนะครับ
ศูนย์หนังสือ
สัปดาห์
เอาใหม่เอาใหม่ครับ5 4 3 2
สวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือช่วงสุดท้ายของการมางานศูนย์หนังสือครับ
สัปดาห์หนังสือ
จ้าพูดแล้วกระตูดปาก
ดากปาก
ตูดถึงก่อนดาก
อ๋อ
นะครับช็อตแรกครับให้ดูครับหนังสือที่เราได้ครับเป็นหนังสือ concept ครับแนวมาก
สมุดเปล่านะ
คิดว่ามีเนื้อเรื่องเหรอครับคิดว่ามีเนื้อเรื่องเหรอครับคิดผิดแล้ว <laughs> ไม่มี
เรามาเขียน
สร้างเรื่องเอาเองนะครับ <laughs> เป็นหนังสือสร้างเรื่องเองนะครับนะฮะโอเค
มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับ
ต้องโง่ด้วยนะครับ
เล่มนี้ค่ะเล่มนี้ของใครคะ
ครับ
โอเคครับ
โอ้
เหมาะกันหน้าเลยค่ะ
ผู้หญิงเลี้ยวซ้ายผู้ชายเลี้ยวขวา
ครับ
งั้นเลี้ยวออกไปเลี้ยวไป
อันนี้ล่ะคะ
ครับ
ไอคอนนะครับ
ครับ
แตงโมครับไอ้แตงโมครับเล่มใหม่ครับ
เซ็นด้วยลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นด้วย
ครับ น้องมานี่น้อง
น้องมานี่หน่อยมานี่หน่อย เด็กเรียนนะครับขอบคุณครับสนุกเกอร์นะครับไปเล่นมุกอยู่ที่บูธเขาจะรำคาญนะครับแรกๆก็ตลกดีอยู่หรอก
อันนี้นะคะนี่ของใครคะ
ครับ
นี่ของเก๊ค่ะ
อ่า
นี่มีสองเล่ม
คนนี้ครับเป็นคนที่ชอบสีสันนะครับ เป็นคนมีสีสันนะครับ
ครับ
โอ้โห
นี่เรียนเภสัชนะคะแต่ว่าใจรักกิจกรรม
ต่อต่อต่อให้หมดเอาให้หมด
ใคร
และนี่โอ้โห อันนี้คือแบบว่าแนวที่สุดแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันซีลเอาไว้นะครับ ไม่อาจจะนั่นได้ครับ เป็น DVD ฉลอง 10 ปีกว่าๆของเฉลียงครับ
มันซีดีเฉลียง10 ปีกว่าของฉลอง
ของฉลองภักดีวิจิตร
โอ้
ที่เขาสร้างหนังปะคะ
โอ้โห อะไรนะฮะ
ที่เขาสร้างหนังปะคะ
เถิก
ฉลองที่มีลูก3 คนใช่ไหมครับ
นั่นฉลาดครับ
เฉลิมโอ้
ที่มีกระโดงเขากินกันเป็นซุปๆใช่ไหมครับ ฉลามครับ ยากเลย
อันไหนอีกอันไหนยังไม่ อันนี้ของใคร
อันนี้ก็
หยิบของเองนะ
ใช่
พูดเซ็งว่ะ
เอ้ยข้ามข้ามไอเอยนทิ้งไป
อ้าวอย่าพลาดของแถมครับ ของแถมที่ประทับใจที่สุดนะครับ ของเฟิร์นอะไรครับ
ไม่ใช่เลย
ของผมอันนี้ครับ
ได้แต่อธิบาล
ผมประทับใจอันนี้สุดเลย เป็นโปสการ์ดตัวอย่างครับ
มีกด jingle เนี่ยขออีกรอบ
แกวกแกวก
ไม่เหมาะพี่นุกเกอร์เหมาะกับโกยตะเก
โอ้โห
โอ้โหนะอ่ะอันนี้อ่ะทีเซ
เฟิร์นชอบเรื่องนี้นะคะ น่าดูมากเลย
ครับ
เป็นหนังตลกค่ะจิมแคร์รีเล่น
ครับครับ
อันนี้ของใครคิดดูสิคะดู ไม่ต้องตอบค่ะกิ๊กค่ะ
ดู
ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะกิ๊ก
ดูมีการศึกษา มีการศึกษา
เนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยนะครับ เราจะพาเที่ยวงานสัปดาห์หนังสืออย่างรวดเร็วครับ
ครับ
ครับผม ตรงนี้อเดชนะครับ ตอนนี้บุรพัฒน์นิเดชชาตินะครับนี่บุรพัฒน์นิมณีชนนะครับนี่บุรพัฒน์ขอบคุณทุกท่านที่ไปร่วมงานสัปดาห์หนังสือครับ
ครับ
เฮ้ยขอโทษครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าจั๊วก็มาครับ
ไหนครับ
จั๊วมาครับ
อ๋ออะไรจั๊วครับ
ข่าวจั๊ว ยังไงก็มาเที่ยวกันให้ได้นะครับสำหรับงานศูนย์หนังสือครับ
สัปดาห์หนังสือครับ
พูดแล้วกระตูดปาก
ตาก
ตูดถึงก่อนดัก
เออ